พูดกันมาหลายวันค่ะเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะ
ฮะ เพราะว่ามันมีปรากฏการณ์ที่เป็นรูปธรรมที่เผยแพร่ทั้งสื่อโซเชียลแล้วก็สื่อหลัก
ค่ะ
คือคุณสุชาติชมกลิ่น
อืม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
กรณีที่ นำรายชื่อ ยี่สิบเอ็ด สส ลงชื่อทำจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี ให้ปรับรัฐมนตรีของพรรคที่ ขาดความสามารถมีปัญหาเรื่องจริยธรรมออกจากครม.ฮะ
อ้าวพอบอกว่าให้ปรับรัฐมนตรีของพรรคออกจากครม.มีคำถามตามกลับมาเหมือนกันนะแล้วคุณสุชาติล่ะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรือไง
อันนี้เป็นคำถามจากเลขาธิการพรรคเลย
เออ
ถามว่า
เออ
คุณสุชาติลงชื่ออ่านหรือยัง
อ่านหรือยัง
<laughs> เพราะว่า
ว่าตัวเองก็เป็นรัฐมนตรีเหมือนกัน แล้วมาลงชื่อขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยปรับรัฐมนตรีของพรรคออกจากตำแหน่ง
เออ เพราะไม่มีคุณภาพ
เอ๊ะมันยังไงกันแน่แสดงว่าคุณสุชาติไม่มีคุณภาพหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นว่าเขามองกันว่าเกิดรอยร้าว รอยเบ้อเร่อเลยค่ะ
ฮะ
ในพรรครวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ที่ทำเนียบนี่ก็เลยมีคนเนี่ยพยายามถาม เอาว่ารัฐบาลทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายกรองนายกพอจะได้คำตอบบ้างไหมฮะคุณชาดาวันนี้
ค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะต้องไปถามพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้นถึงจะมีคำตอบเพราะว่าถ้าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยเขาจะตอบได้ว่าเรื่องอะไรวันนี้คนตามหาคุณสุชาติชมกลิ่นด้วยลาประชุมครม.
ฮะ และก็คุณพีรพันธ์ไม่ลาแต่ไม่เห็นคุณพีรพันธ์เนี่ย ตั้งแต่ประชุมงบประมาณนะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ไม่ลานะแต่ไม่มาทำให้ไม่เจอ
ใช้ว่าไม่เห็นนะเพราะว่าทางทีมงานของคุณพีรพันธ์บอกมาแต่ทำงาน
ค่ะ
อยู่ที่บนตึก
อ่าไม่รู้แหละนักข่าวพยายามจะหาตัวไม่เจอนะคะเพราะว่าเรื่องมันร้อนจริงๆย้อนนิดนึงเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามคอการเมืองอาจจะงงๆกันอยู่เอ๊ะมันร้อนยังไงคือเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆค่ะจู่ๆก็มีเอกสารโผล่ออกมาเขาบอกเป็นเอกสารหลุด มันเป็นเอกสารที่ยื่นถึงท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรบอกขอให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยอ้างว่ารัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติขาดความรู้ความสามารถขาดเรื่องของการบริหารงานแม้ว่าในหนังสือมันจะไม่ได้ระบุโดยตรงนะคะว่าปรับใครแต่คนก็ตีความกันว่าเอ๊ะหมายถึงคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหรือเปล่าเพราะว่ามีเรื่องตรวจสอบอยู่ที่ปปช.ด้วย
เขามีโควต้าสามตำแหน่งนะ
อืม
สองว่าการหนึ่งช่วยนะพลังงานอุตสาหกรรมช่วยพาณิชย์
ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณเอกนัฏบอกอะ เอ๊ะ ว่าตัวเองเป็นเซ็นทำไม
ใช่ค่ะวันนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็เลยให้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะบอกว่าคุณสุชาติได้ดูหรือเปล่าว่าเอกสารอันนี้ เป็นเอกสารหลุดออกมาเนี่ย คุณได้อ่านครบถ้วนหรือเปล่า ว่ามันมีชื่อใครยังไงหรือมีพูดถึงรัฐมนตรียังไงบ้าง และก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอกสารหลุดอันนี้มันเป็นเอกสารจริงหรือไม่อย่างไร เพราะพบพิรุธหลายอย่างค่ะ เนื่องจากว่าพอไปดูลายเซ็น ยี่สิบเอ็ด สสที่ร่วมลงชื่อ ก็พบว่าลายเซ็นของบางท่าน ดูจะผิดแปลกไปจากเดิมที่เคยเซ็นก่อนหน้านี้ และมีอีกประมาณ สามสี่ ท่านที่เป็นสสออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วว่าตัวเองไม่ได้เซ็นชื่อลงไปในเอกสารนั้น
เอาสามสสชุมพรก็ออกมาปฏิเสธ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องลายมือด้วยว่าเซ็นไม่เหมือนกับการเซ็นทั่วไป
อืม
แต่บางคนเขาแย้งนะโอ้ยลายเซ็นเนี่ยบางคนเขามีสองแบบ
ค่ะ
เซ็นเงินเซ็นอะไรสำคัญก็อีกแบบหนึ่งเซ็นทั่วไปก็อีกแบบหนึ่ง
อืม มีคนถามด้วยว่าเอกสารมันหลุดออกมาแบบนี้คือหวังที่จะให้พรรคเนี่ยขับ ยี่สิบเอ็ด สสออกไปเลยหรือเปล่า คือเหมือนกับเอาคุณมาว่ารัฐมนตรีในพรรคของคุณ ดังนั้นคุณอย่าอยู่เลยพรรคนี้ ขับออกจะได้ไปหาพรรคใหม่ลง
บางคนเขาก็บอกว่าเป็นการสร้างเงื่อนไขแต่วันนี้เราเลยไม่รู้เลยว่าเอ๊ะ ตกลงนายกได้รับหนังสือหรือเปล่ามันมีหนังสือนี้อยู่จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เพราะว่านายกก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ว่ามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณเอกนัฏที่พูดถึงคุณสุชาติชมกลิ่นด้วย เป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ผมชวนสื่อมวลชนให้ไปสอบถามเจ้าตัว คนในพื้นที่ นะครับไปถามสสของท่านว่าท่านได้ลงนามในเอกสารฉบับนี้จริงหรือไม่นะครับ
หัวมาที่ตัวท่านสุชาติ
ก็คงต้องไปถามท่านสุชาติผมโทรไปท่านก็ไม่รับ นะครับผมโทรไปท่านก็ไม่รับ ผมก็ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเป็นยังไงสสคนอื่นผมโทรไปรับนะขนาดพี่เป้าสสจิรวุฒิสิงโตทองสสชลบุรีที่ใกล้ชิดกับพี่เป้าผมโทรไปคุยเมื่อวานนี้ท่านบอกไม่มีอะไรรักกันเหมือนเดิมรักท่านเลขาเหมือนเดิมรวมไทยสร้างชาติเหมือนเดิมนะครับเอ่อก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าคนท่านสุชาติเนี่ยผมยังไม่ได้โทรคุยแต่มันแปลกมันแปลกว่าใครจะไปเซ็นชื่อ มาปลดตัวเองด้วยเหตุผลที่บอกว่าตัวเองอ่ะขาดคุณสมบัติเรื่องความรู้ความสามารถและขาดจริยธรรมมีใครจะไปเซ็นรับรองข้อความแบบนั้นไหมอันนั้นแปลกนะ เท่าที่คุยเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย ว่าลายเซ็นของเขาเนี่ยไปเซ็นไว้เมื่อไหร่แต่ไม่เคยเซ็นเอกสารที่มีใจความแบบนี้เลย ไม่เคยมีไม่เคยมีไปเซ็นเอกสารที่มีใจความเนี่ยเป็นการไปพาดพิงต่อว่ารัฐมนตรีของพรรคทั้งหัวหน้าทั้งเลขาทั้งท่านสุชาติเองทั้งท่านณัฐพลนาคพาณิชย์ด้วยนะครับทั้งสี่คนไม่เคยมีไปเซ็นเอกสารเหล่านี้และไม่เคยไปท้าทายกดดันท่านนายกให้ปรับรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเลยไม่เคยไปเซ็นรับรองในเอกสารที่มีใจความเนื้อความแบบนี้เลยเท่าที่คุยกันนะครับไม่มีครับ พวกผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเตรียมใจไว้แล้วผมมันเป็นคนบางทียอมหักไม่ยอมงอไงเขาก็ต้องใช้ทุกวิธีในการจัดการใช่ไหมครับซึ่ง ผมว่าแทงจากข้างนอกเนี่ยเขาก็รู้ว่าจุดอ่อนของผมอะแทงไม่เจ็บเท่าข้างใน ป่วนข้างนอกไม่พอก็มาป่วนข้างใน นะครับผมเชื่อว่ามีคนที่ขัดผลประโยชน์ที่กำลังพยายามปั่นเรื่องนี้ให้สร้างให้เกิดความแตกแยกภายในพรรคอยู่นะครับผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
บางคนตั้งข้อสังเกตอย่างเงี้ยคุณชาดา
ค่ะ
ว่าลายเซ็นเนี้ยเซ็นรวบรวมกันไว้เพื่อไปนำเสนอกฎหมายเพื่อไปดำเนินการหรือเปล่าและเอามาแปะแนบท้ายหนังสือตามที่เป็นข่าว
อืม ค่ะคุณเอกนัฏบอกว่าอย่ามาปั่นให้เกิดความแตกแยกเลย เช่นเดียวกับคุณอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แล้วก็เป็นสมาชิกของพรรคนะคะ โพสต์ข้อความแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม บอกว่าถ้าทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองไม่ได้ ก็อยู่นิ่งๆดีกว่านะท่านรัฐมนตรีช่วย หรือกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่บ้านเถอะ โกรธที่สุดที่มาปั่นให้พรรคแตกแยก แบบนี้ เสียเวลาเห็นแก่ตัว เป็นไง
อันนี้คือจุดที่มองอีกจุดหนึ่งคือวันที่ สิบสาม เนี่ย
ค่ะ
เป็นวันสำคัญเพราะอดีตนายกทักษิณจะ ไปศาล ฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ล่าสุดเนี่ย ทนายความของอดีตนายกทักษิณชินวัตรเปิดเผยว่า ได้มีการขอเลื่อน ไป สามสิบ วันนะแต่วันที่ สิบสาม เนี่ยทนายความเนี่ยยังจะไปศาลอยู่
อืม
แต่อดีตนายกทักษิณไม่ต้องไปศาลเพราะว่าขอยืดไป
อืม
สามสิบ วันในการชี้แจงครับ
อืม